สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซียนไก่ปั่นแหลก วันนี้เราจะมาเล่นเกมค่าย เรดไทเกอร์ กันนะครับ กับเกมมังกรไฟ วันนี้ผมพกทุนมาที่ ห้าร้อย บาทครับ
แนะนำต่อ
วันนี้เราจะมากด bet สิบบาทกันเลยนะครับ เออ <laughs> auto ไปเลย สักร้อยที เกมอะไรครับเนี่ย
สวยคูณสอง
อุ้ยโห จัดไป กด auto ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ เทอร์โบไปเลยดีกว่า มันช้าเกินไป เราต้องใส่เทอร์โบ มาแล้ว โอ้โห เกมอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ คูณสองจัดไป สามสิบสอง
สอง
บาท ดวง
เพิ่มแบตเลยยี่สิบไปเลย
โอ้โห มันเหมือนจะไม่มา เราต้องใส่นี่ไปก่อน โอ้โห
เออเพิ่มมาเลย
แม่ง ไปเรื่อยๆก่อนครับ จังหวะนี้ เบาๆไปก่อน โอ้โห ทุน ทุนหายไปแล้ว ร้อยกว่าบาท มาดูสิครับ จะเกลือหรือไม่เกลือ
กดธรรมดาดีกว่า
อ่า ปิดเทอร์โบก็ได้ โอ้ ไปไป ยาวไป ยาวไป มังกร ดูเหมือนมันจะทำอะไร แต่มันก็ไม่ทำ มันจะพ่นไฟหรือเปล่า ตอนนี้ทุนเราเหลืออยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท มาดูอันนี้ครับว่าวันนี้เราจะบวกหรือเปล่านะครับ
งานมันโทรแล้วใช่ไหมขอเบอร์เข้ามา
ออโต้ไปหนึ่งร้อยที หมดไปแล้ว หกสิบรอบ อือหือ แปดสิบบาทดอกนี้ คูณห้าไปดิ
สร้างใหม่ที่เข้าใหม่
จะมาไหมครับ ดอกนี้
ก็เข้า
โอ้โห ยี่สิบสี่ บาท อยากให้ผมเล่นเกมอะไรแนะนำเกมผมมาได้เลยนะครับในคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมาไล่อ่านคอมเมนต์ทีละคอมเมนต์นะครับ
อันนี้เป็นไทย ก็อันนี้เป็น
วันนี้ผมพกทุนมาน้อยครับ
เลือกเป็นประเทศแล้วเป็นกีฬาต้องหน้ากีฬา ไอเนี้ย keyword เนี่ย
ฟรีสปินอยู่ไหนก่อนครับ ไม่เห็นฟรีสปินสักรอบเลย
ปอน้ำเต้าอะไรก็เรา
อันนี้เรามากดเองดีกว่าครับ
นะเอาพูดให้ดีตัดไหนได้
กดเองกันดีกว่า
มีลายมิกกี้
เหลือสองร้อยสุดท้ายแล้วนะครับ สองร้อยสุดท้าย ดูซิว่าจะมาหรือเปล่าครับ ขออีก อีกตัวเดียวครับ เหลืออีกตัวเดียว โอ้โห ไม่มา
ข้างบนอะไรข้างถูกอ่ะ
โอ้โห คุณหลอกดาว
เดี๋ยวเราไปแก้ของแถมให้
หมดแล้วครับ จังหวะนี้ขึ้นเบ็ดยี่ไปเลย
ยอมเป็นของแกเรียกสายบิน
เปิดเทอร์โบไปด้วย
ใครอ่ะ เอ้ยบินมันยังไม่สำเร็จมันรออยู่มันจะได้ไงวะ
โอ้โห
มันสำเร็จไหมน่ะ
ต้องให้ผมเอาให้ใหม่
หมดครับ หมดแล้วครับ
ไอ้นี่
ขอ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เจ้าทรง
ที่
งาน